สวัสดีค่ะ สนามศุภชุดกีฬานะคะ วันนี้มารีวิวกับงานเสื้อทีมสวยๆนะคะ เป็นเสื้อแบดมินตันนั่นเองค่ะสำหรับทีมนี้นะคะ ขอบคุณนะคะ ลูกค้ามาจาก Phillip Capital นะคะ เป็นบริษัทประกันชีวิตนั่นเองนะคะ ขอบคุณทีมงานนะคะ ขอบคุณบริษัทด้วยที่ให้โอกาสทางร้านได้ดูแลนะคะ นอกเหนือจากงานเสื้อแบดมินตันนะคะ เรารับผลิตนะคะ ทั้งงานเสื้อพิมพ์ลาย เสื้อกีฬาทุกชนิดเลยนะคะ เสื้อบอล เสื้อบาส เสื้อวิ่ง เสื้อแข่ง เสื้อมอไซค์ เสื้อซิ่ง เสื้อเกมนะคะ สามารถสั่งได้ทั้งหมดเลย ทั้งแขนสั้นแขนยาวดูแลได้ทั้งหมดนะคะ มาดูงานเสื้อกันต่อนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ งานเสื้อจะเป็นงานคอกลมค่ะ งานเสื้อคอกลมนะคะ จะเล่นคอด้วยสีน้ำเงินเข้มนะคะ ส่วนลวดลายกราฟิกของตัวเสื้อค่ะ จะเป็นโทนสีฟ้าขาว มีการไล่มิติของงานเสื้อนะคะ แล้วก็ขาดไม่ได้เลยก็คือภาพลูกขนไก่นั่นเองค่ะ มาดูด้านหน้านะคะ ด้านหน้าก็จะเห็นลวดลายชัดเลย ลายเส้นเขาจะเป็นลายกราฟิกริ้วๆนะคะ ทั้งลำตัวเริ่มตั้งแต่ช่วงช่วงบ่าลงมาเลยนะคะ จะเป็นลายเส้นสีฟ้าสีขาวสลับมิติกันนะคะ ตรงนี้ก็จะทำให้เสื้อดูโดดเด่นมากขึ้นนะคะ แล้วก็จะมีเพิ่มเติมมาก็คือลายริ้วตรงแขนนั่นเองค่ะ สำหรับตรงแขนเสื้อนะคะ จะเป็นลายริ้วสีน้ำเงินเข้มขึ้นมานะคะ สีน้ำเงินเข้มตัดกับสีฟ้า รวมไปถึงด้านข้างลำตัวนะคะ ที่จะมีสันด้านข้างเป็นสีน้ำเงินเช่นกันนะคะ ทำให้งานเสื้อค่ะคุมโทนมากเลย ทั้งสีฟ้า สีน้ำเงิน แล้วก็สีขาวนะคะ แล้วก็ขาดไม่ได้เลยก็คือรูปของลูกแบดลูกขนไก่นั่นเองนะคะ เด่นๆ ใหญ่ๆ ชัดๆ เต็มตัวเลย ใส่กับเสื้อผ้าเข้าชุดได้ง่ายเลยนะคะ จะใส่กางเกงสีขาวก็ได้ขาว น้ำเงิน ดำ หรือฟ้านะคะ เข้าชุดได้หมดเลยค่ะ แล้วก็สำหรับใครนะคะ อยากได้ไซส์เสื้อที่พอดีตัวค่ะ ก็สามารถสั่งได้นะคะ เพราะว่าทุกตัวนะคะ เลือกไซส์ได้ เริ่มตั้งแต่ไซส์เด็กเลยค่ะ ยี่สิบแปด สามสิบ สามสิบสอง ไล่ขึ้นมาเรื่อยๆ จนรอบอก หกสิบ นิ้วนะคะ ทุกตัวลูกค้าสามารถสั่งได้นะคะ ชอบแบบไหนสามารถแจ้งกับแอดมินได้ค่ะ รายละเอียดรวมไปถึง รวมไปถึงวันรับงานนะคะ วันที่จะรับเสื้อ ต้องการใช้เสื้อวันไหนระบุกับแอดมินได้ทั้งหมดนะคะ มาดูนะคะ ด้านหน้าสวยมากเลยค่ะ ด้านนี้คือด้านหน้าแบบเต็มตัวนะคะ จากแบรนด์พูสปอร์ตของเรานั่นเองค่ะ ส่วนงานด้านหลังนะคะ จะใส่ดีไซน์แบบไหนนะคะ ลูกค้าก็สามารถสั่งได้นะคะ เหมือนกับตัวนี้นะคะ ด้านหน้าด้านหลังเขาจะเป็นลายริ้วเหมือนกันค่ะ และแต่ว่าด้านหลังนะคะ ก็จะมี เอ่อ ข้อความนะคะ ชื่อของบริษัท Phillip Capital นะคะ อยู่ด้านหลังนั่นเองค่ะ ตรงนี้ถ้าลูกค้าต้องการเพิ่มเติมอยากใส่เบอร์ก็สามารถสั่งได้นะคะ ใส่เบอร์ ใส่ชื่อนักกีฬา หรือว่าเป็นชื่อบริษัทชื่อทีมนะคะ ระบุได้ทั้งหมดเลยอยู่ที่ลูกค้าต้องการนะคะ หรือใครต้องการมาที่ร้านนะคะ มาคุยรายละเอียดงานก็สามารถติดต่อได้นะคะ พิกัดร้านเสื้อของเรานะคะ อยู่ที่ทวีวัฒนาซอยเก้าค่ะ หรือโทรมานะคะที่ ศูนย์ หก สาม สี่ สี่ เก้า เก้า สอง แปด สอง นะคะ แอดไลน์มาคุยกันก่อนก็ได้ค่ะ ใส่ตัวแอดก่อนนะคะ P O O L Pool ค่ะ S P O R T Sport นะคะ แอด Pool Sport นะคะ ก็ทักมาคุยกันก่อนได้ค่ะ ช่วงนี้ก็ระยะผลิตนะคะ ประมาณ สิบถึงสิบสี่ วันหลังสรุปแบบนะคะ ยิ่งถ้าลูกค้ามีแบบในใจอยู่แล้ว ก็งานเร็วเลยค่ะ หรือถ้ายังไม่มีแบบนะคะ จะเอาแบบร้านของเราก็ได้เหมือนกับใน เอ่อ ในคลิปนี้นะคะ ที่ลูกค้าเลือกเสื้อของทางร้าน ซึ่งเคยมีผลิตหลายสีเลย ชอบแบบไหนก็มาคุยกันก่อนได้ หรือว่ามาขอภาพเพิ่มเติมนะคะ ทักแอดมินมาได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณลูกค้าทุกๆท่านมากๆนะคะ ขอตัวไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ